สวัสดีค่ะ
โอ้ย
โอ้ย คนสวยว่านอนสำบายเนาะเฮ็ดงานสำบายเนาะ
เมียค่ะเมีย
มีไม่กันมีไอ้บอก
เดินทางไกลค่ะ
เดินทางไปใส่มาใส่
ไปหลายหม่องค่ะสามจังหวัดอ้อมชาแดงอยู่
ฝั่งนี้นะกำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะน้องกิฟขาวมากลูก เออหน้าจึงเวอร์เออ หน้าฉันคอใครไม่ไงอ่ะ เออเออโอ้ยกินอยู่สำบายวงนี่กินอยู่สำบายกินแล้วก็นอนเอกเล็กอักหลักอยู่
อุ้ย
ใช่ปะ
วางกันนอน
แม่ ท้องปลาแซลมอนอร่อยเวอร์
ที่ไหน
ร้านหม่าล่าค่ะ
มีขายเหรอ
มีจ้ะ
เจอกัน
แต่ว่ากินเอาเจ้าลดหุ่นเห็นแต่คนอ้วนคือข่อยกินฟ้า ตอนนี้กำลังแต่งหน้านะคะ คุณแพรรี่กำลังแต่งหน้าให้พี่แหม่ม เฮ้ย เกินไปหัวหน้า ทางนี้แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จหรือยังนะ เฮ้ย สวยจึ้ง สวยมากอุ้ย โอ้ยกินอะไรเนาะ
เก็บผ้าเลยมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณเต้ยครับ กับผู้จัดการของเขานะคะ
สวัสดีค่ะฝนจะตกแล้วนะคะ
เออป้าเดียมขาดเทียมชัว นั่น เห็นไหมน้องถ่ายรูปเก่งมากเลยวันนี้ท้องฟ้าน่ะ
นั่นนั่นนั่น
เอาอย่างว่ามันเห็นหัวตะกะแตนน้องสั้นมาเนี่ย
เอาก็หัวตะกะแตน
เฮ้ยเฮ้ยมันยังเป็นโอปาโอบเอยบอกเอามาปกินอาผาหน่อย
ฮะ คือว่าหัวตะกะแตนกำลังหัวมันคือหัวตะกะแตน
พี่ทีม
สวัสดีค่ะ
เฮียวางไหนเฮีย บรรยากาศวันนี้นะคะนี่ก็จะเป็นเต็นท์นะคะนักร้องอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่เดย์สวัสดีค่ะถึงไหนแล้วคะแต่งตัวเสร็จหรือยัง
ได้แล้ว ใส่อันนี้แล้ว
ใส่โกะใส่ผมเรียบร้อย
ใส่หัวแล้ว
คุณฮอตชี่ ค่ะคุณพี่น้องวันนี้เล่นเล่นกี่โมงคุณฮอตชี่วันนี้ ละเลง
2 ทุ่มครึ่ง
2 ทุ่มครึ่งพี่น้องคะเจอกันนะคะเชียงขวัญนะคะ จ้าพี่หมีกำลังแต่งตัวไปดูบอลขอเซิร์ฟ ขออนุญาตครับ บอสกำลังแต่งหน้านะคะแต่งหน้าไมฟุตเตอร์กำลังแต่งหน้าเอ่ย งามแม่งามงามแม่งามสวยมาก กำลังละเลงหน้านะคะวันนี้มาให้กำลังใจทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะวันนี้อยู่เชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอยู่นาที่ว่าการเลยพี่น้องอยู่นาที่ว่าการอำเภอนะคะวันนี้ เฮ้ยคือยางหลายหม่องใช่ไหม
ไอ้พวก
มาพี่น้องมามามาบรรยากาศหน้าเวทีนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูเวทีแล้วมูลนะคะวันนี้ ร้านที่กว้างขวางมา พี่น้องเด้อ พี่น้องทางร้อยเอ็ดนะคะ มาเจอกันได้นะคะ ทีมงานแพรวพราวแสงทอง ซันวงศธรนะคะ งามเด้อ จอย งามเด้อ